ไปสู้
ดังงูเลื้อยบนพื้นหญ้า ลาโดดข้ามทะเลทราย ดินรู้ฟ้าไม่รู้ ก้าวสู่เส้นทางที่ถูก
ฟานเย่ข้ารู้แล้ว
ไปสู้ ใครใช้ให้เจ้าปล่อยมือข้า
เพราะข้าพบว่า
เจ้าพบอะไร รู้ไหมหากตัดสินใจผิดพลาดเจ้าอาจตายได้
แต่เจ้าก็ยังตามข้ามา เจ้าเชื่อในตัวข้า หรือกลัวข้าตาย
เพราะข้าเคยบอกว่า จะไม่ให้เจ้าตาย
มือ
จะทำอะไร
ข้าเชื่อแล้ว ข้าเชื่อว่าเจ้าจะไม่ให้ข้าตาย
ข้าพูดคำไหนคำนั้น
เจ้าวางใจ ข้าไม่ให้ตัวเองตายแน่ จำประโยคสุดท้ายของเพลงได้ไหม ดินฟ้าไม่รู้ ก้าวสู่ทางถูกต้อง ประโยคนี้บอกใบ้ว่าคำตอบอยู่ใต้ดินเราต้องทำตามน้ำไปหาช่องลมให้เจอและเข้าใต้ดินถึงจะหาทางที่แท้จริงเจอ
แต่ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะปล่อยมือข้า ชีวิตเจ้า เป็นของข้า
ฟานเย่ แม้เจ้าจะลงมาเพราะข้า แต่ข้าต้องแก้ไขที่เจ้าพูดหน่อย ชีวิตข้าเป็นของข้า ขอบคุณที่เจ้าไม่ลังเลเสี่ยงตายกับข้า แต่ถึงไม่มีเจ้า ข้าก็ช่วยตัวเองได้ที่นี่คงเป็นศูนย์กลางของค่ายกล ข้ารู้สึกว่าทางเข้าเมืองคงอยู่ที่นี่
จับเข้าไว้ จับเสื้อข้าเอาไว้สิ ตามมาให้ดีแล้วอย่าวิ่งไปทั่วล่ะ อาจจะมีกลไกอีก
ศิษย์พี่
ศิษย์พี่
ใช้อำนาจรังแกคนเจ้าเรียนรู้เร็วดี
มีอำนาจอย่างเจ้าอยู่หากไม่ยืมมาใช้เดี๋ยวถูกฟ้าผ่าตาย
ไม่เป็นไรนะ
ศิษย์พี่
เจ้าเป็นใครบอกชื่อมา
ลืมบอกไป ห้องชั้นดี เป็นของข้า
เจ้ามีสิทธิ์อะไร
นี่ศิษย์พี่ใจเย็น
แล้วเขาล้ำลึกข้าจะไม่ได้ช่างเถอะช่างเถอะ
ก็ตายหรอก
ห้องชั้นรองก็ใช้ได้นะ
ช่างเถอะ
นั่นน่ะสิ
พอได้
ดูเขาก่อน
ใจเย็น
เลิกโมโหได้แล้วนะ
หัวเราะอะไร
ไม่มีอะไร แค่คิดว่าความรู้สึกที่ใช้อำนาจรังแกคนก็สะใจดีต่อไปจะใช้บ่อย
ๆข้างกายข้าไม่ให้ใครติดตามง่าย
ๆอ๋อ
ตีให้ตายตีให้ตาย
ตีให้ตาย
ตีให้ตายเลยตีให้ตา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 ย
ตีให้ตาย
ตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตาย
ตีให้ตาย
ตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตาย
ตีให้
ตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตาย
พี่ชายท่านนี้นี่พวกท่าน
ทุยใครเป็นพี่เจ้า เผ่าเซียนกับเผ่าปีศาจไม่มีดีสักคนเป็นพวกเจ้าที่นำโรคเข้าสู่เมืองสมควรตายทั้งหมดตีให้ตาย
ตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตาย
โรคภัยเหรอ
ตีให้ตายตีให้ตาย
ตีให้ตาย
ตีให้ตาย
ศิษย์พี่เด็กคนนี้เป็นอะไรไป
คงไม่ใช่โรคธรรมดา
ไม่ต้องพูดได้มากความ เซียนและปีศาจไม่เคยเห็นค่าชีวิตมนุษย์อาคมอย่างเรา ตีพวกเขาให้ตายเด็กก็รอดแล้ว
ใช่พูดถูกพูดถูกตีให้ตายตีให้ตาย
ทุกท่านอย่าใจร้อน
นี่พอแล้วพอแล้ว มนุษย์อาคม เป็นคนชั้นต่ำ
เจ้าพูดอะไรของเจ้าเนี่ย
อะไรเนี่ย
ท่านอ๋องพวกเขาเชิญเราให้ลดตัวร่วมงานประลองไม่มีงานต้อนรับยังพอว่าแต่ยังกล้ารวมตัวมาหาเรื่อง <laughs> ดี มาสิ ข้าจะดูสิว่าวันนี้พวกเจ้าจะทำอะไรได้
เฮ้ยด่าใครด่าใคร
มาดิลงมาเลย
ข้าคิดว่าคำพูดนี้ไม่ผิดแต่ยังสู้ไม่สาแก่ใจ ดูสิมนุษย์อาคมคนไหนอยากตายมาประลองกับข้า
ไม่เกี่ยวกับเจ้า
ไม่เกี่ยวกับข้าเหรอข้าทำข้อตกลงกับตำหนักห้าวเย่ เมื่อตกลงกันแล้วก็ควรเชื่อใจกันและกันตอนนี้เมืองอี้เฉิงวุ่นวาย ฐานะของเจ้าน่าสงสัยข้าอาจยุติข้อตกลงได้
นี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้า
เจ้าคงจะรู้ตัวจริงของเทียนหัวนานแล้วใช่ไหม
ฐานะของเทียนหัวไม่เกี่ยวกับการรวบรวม5อาวรณ์แม้สักนิด
ฟานเย่ ข้ารู้เจ้ามีความสามารถและข้าสู้เจ้าไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าข้าต้องยอมรับการหลอกลวงทั้งหมดของเจ้านะ ข้าไม่สนใจฐานะของนางก็ได้ แต่ข้าต้องการความเชื่อใจและความเคารพในการร่วมมือกัน
เทียนหัว เจ้าออกไปก่อน
เจ้าค่ะ เจ้าตำหนัก
เทียนหัว เป็นมนุษย์อาคมจริงส่วนเรื่องที่นางมีพลังวิญญาณทะลุขีดจำกัดเป็นเรื่องของตัวนางเองไม่เกี่ยวกับเจ้าและข้า
ได้ ทุกคนล้วนมีความลับข้าไม่ถามก็ได้ แต่ในเมื่อนางเป็นมนุษย์อาคมก็น่าจะรู้จักเมืองอี้เฉิงดีตอนตามหาทางเข้าเมืองอี้เฉิงข้าเกือบตายในค่ายกลทราย เทียนหัวได้ให้เบาะแสอะไรไหม
เทียนหัวติดตามข้ามา7 ปี 7 ปีมานี้นางไม่เคยติดต่อกับเมืองอี้เฉิง ทางเข้าของเมืองนี้มีการเปลี่ยนแปลงทุกปีตำแหน่งโดยละเอียดเจ้าข้าเทียนหัวล้วนไม่รู้อะไร
ตอนที่เข้ามาในเมืองอี้เฉิงแล้ว นางไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตำแหน่งเพลิงไทยทั้งสามเลยเหรอ
นางไม่รู้เลย
ดังนั้นเจ้าไม่สงสัยนางเลยเหรอ
ข้าไม่สงสัย
เจ้าไม่สงสัยก็ได้แต่ทำไมข้าต้องเชื่อใจนางด้วย
เพราะเจ้าต้องเชื่อข้าทุกอย่าง
นอกจากตัวข้าแล้ว ก็เชื่อใครไม่ได้ทั้งนั้น
เรื่องที่จะปกป้องเจ้า ข้ารับปากได้ขอเพียงข้าไม่ตาย ก็ไม่มีใครฆ่าเจ้าได้
ฟังแล้วน่าซึ้งใจยิ่งนัก ฟานเย่ คนที่เจ้าปกป้องสุดกำลัง ไม่ใช่ข้า แต่เป็นศิลาไร้อาวรณ์ ทำไม ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
เจ้าจะคิดเช่นนั้นก็ได้ ดังนั้น อย่าบุมบามอย่าเพ้อเจ้อ ตั้งใจหาเพลิงหทัยรวบรวมอาวรณ์ทั้งห้าเรื่องที่เจ้าต้องทำสำหรับข้าแล้ว มีเพียงเท่านี้
เช่นนั้นก็เท่านี้ ทำเรื่องนี้เสร็จระหว่างเจ้ากับข้าไม่มีอย่างอื่น
ระวัง
โอ้ หลบก่อนหลบก่อน โอ้
เจ้าตำหนักรีบไปไออาฆาตของหลงเซียนรุนแรงนักโลกวิญญาณของข้าต้านได้ไม่นาน
ชงเจ้า
อย่าเข้ามา
ไปสู้
ที่นี่ที่ไหนอะ ทำไมเจ้าใส่เสื้อผ้าเผาจิ้งจอกล่ะ
นั่นสิเจ้า
ทำไมเจ้าใส่เสื้อผ้าเผาจิ้งจอกล่ะ
เดี๋ยวสิเจ้าก็ด้วย
ใครเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ข้า
เอ๊ะ
เจ้ามองข้าทำไมคิดว่า จะเป็นข้าเหรอ
เราอยู่สุสานมนุษย์อาคมไม่ใช่เหรอทำไมจู่ๆถึงมาที่นี่ที่นี่ที่ไหน
เอ๊ะ นี่คือบ้านของข้าคุณหลุนน่ะ
คุณหลุนเหรอ
คุณหลุนเหรอ
อ้าว ไม่ถูกนะคุณหลุนนี้ผิดปกติ
ตรงไหนเหรอ
ตำหนักอูจีถูกทำลายไปตั้งแต่พันปีก่อนแล้วแท้ๆ